เงินเนี่ย พี่ไม่ยืมให้แก
วันก่อนผมเห็นเพื่อนพี่เนี่ยยืมเงินพี่ตั้ง50,000พี่ไม่เห็นพูดอะไรสักคำรีบโอนให้เขาเลย
โอนเงินให้ขุนเถอะค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
เขาไม่ได้เดือดร้อนจริงๆเราช่วยให้เขาเนี่ยหายจนไม่ได้หรอกพี่
นี่สินะ ที่เขาบอกว่าเราจะเห็นใจคนเนี่ยก็ตอนที่เอ่ยปากขอยืมเงิน
แล้วแกรู้ไหมว่า ตอนคืนเงินเนี่ย จะเห็นสันดานคนเหมือนกัน
พี่ซี พี่ซี พี่ซี
ว่าไงขุน
พี่ฟูอยู่ไหม
อ๋อ อยู่สิข้างบนอ่ะ คุณคะ ขุนมาหาค่ะ
มีอะไรขุน
พี่ฟูครับผมขอยืมเงินพี่สัก20,000สิครับ
แกจะเอาไปทำไมต้อง20,000
คือว่าบิลบัตรเครดิตผมอะถึงดีลที่ต้องจ่ายวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับถ้าวันนี้ผมไม่จ่ายเนี่ยผมต้องติดเครดิตบูโรแน่ๆเลยพี่
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ พี่ไปเอาโทรศัพท์มาโอนให้
เดี๋ยวก่อนสิ เงินเนี่ย พี่ไม่ยืมให้แก
โธ่พี่ เงินแค่20,000เองอะ สำหรับพี่เนี่ยมันเล็กน้อยนะ วันก่อนผมเห็นเพื่อนพี่เนี่ยยืมเงินพี่ตั้ง50,000พี่ไม่เห็นพูดอะไรสักคำรีบโอนให้เขาเลย พี่ลืมไปหรือเปล่าว่าเราสองคนเนี่ยเป็นญาติกันนะครับ
พี่ฟู่ครับ
มีอะไรคิว
คือ ผมขอยืมเงินพี่ฟู่สัก50,000ได้ไหมครับพอดีว่าแม่ผมเข้าห้องผ่าตัดด่วนวันนี้เลยครับ
ได้สิเดี๋ยวเอาเลขที่บัญชีมาพี่โอนให้
ขอบคุณครับ นี่ครับ
โอเค ได้นะ
ขอบคุณครับพี่ฟู่ ยังไงผมจะรีบหามาคืนให้เร็วที่สุดเลยนะครับ ขอโทษกันครับขอบคุณครับ
แต่มันไม่เหมือนกันนะขุน
เออ คุณคะ มันจะไม่เหมือนกันได้ยังไงล่ะคะ ฉันว่าโอนเงินให้ขุนเถอะค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าติดเครดิตบูโรขึ้นมา อีกหน่อยจะผ่อนบ้านผ่อนรถมันก็ลำบากนะคะ
ถ้าวันนี้เราช่วยเขา ครั้งหน้าเราก็ต้องช่วยเขาอีก ต่อให้วันนี้เราช่วยเขาไม่ให้ติดเครดิตบูโร แต่ฐานะอย่างน้องคุณเนี่ย จะมีปัญญาซื้อบ้านเหรอ ถ้าเขาเดือดร้อนจริงเนี่ยเราต้องช่วยเขา แต่อย่างเขาเนี่ยเขาไม่ได้เดือดร้อนจริงๆ เราช่วยให้เขาเนี่ยหายจนไม่ได้หรอกซี
พี่ฟูครับก็นี่ไงผมกำลังเดือดร้อนอยู่เนี่ยพี่ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ
อย่างเรื่องของแกเนี่ย เขาไม่เรียกว่าเดือดร้อนหรอก เรื่องที่เดือดร้อนคือเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อน เรื่องที่เราคาดเดาไม่ได้ และเราก็แก้ไขมันจนสุดความสามารถแล้ว แต่อย่างแกเนี่ยแกรู้อยู่แล้วตอนที่แกรูดบัตรว่าแกต้องจ่ายวันไหน แต่แกก็ปล่อยปละละเลยจนมาถึงวันสุดท้าย โดยที่แกไม่คิดที่จะหาเงินไปจ่ายให้เขาเลย แกจำเอาไว้เลยนะ มีเท่าไหร่เนี่ยก็ใช้เท่านั้น ไม่ใช่เงินในกระเป๋ามีอยู่100 เดียวแต่จะใช้200
นี่สินะ ที่เขาบอกว่าเราจะเห็นใจคนเนี่ยก็ตอนที่เอ่ยปากขอยืมเงิน พี่ซี เนี่ยเหรอ ผู้ชายที่พี่จะใช้ชีวิตร่วมด้วยอ่ะ พอเดือดร้อนมาช่วยอะไรไม่ได้สักอย่าง ไม่พอนะ ยังมีข้ออ้างร้อยแปดพันอย่างอีก
คุณคะ ฉันว่าโอนเงินให้คุณไปเถอะนะคะ อีกอย่างเงินที่คุณขอยืมมันก็ไม่ได้เยอะ เรื่องอื่นค่อยว่ากันนะคะ
นี่แกรู้ด้วยเหรอว่า จะเห็นใจคนก็ต่อเมื่อเอ่ยปากขอยืมเงิน แล้วแกรู้ไหมว่า ตอนคืนเงินเนี่ย จะเห็นสันดานคนเหมือนกัน นี่แกยืมเงินพี่ไปกี่ครั้งแล้ว มีครั้งไหนบ้างที่แกคืน
พี่ฟู่ พี่รวยขนาดนี้เนี่ย พี่จะทวงอะไรนักหนาเงินก็แค่2-3 พันเอง
แกบอกว่าขอยืม ก็ต้องคืน พี่จะมีเงินมากแค่ไหนเนี่ย มันก็เป็นเงินของพี่กับพี่สาวแกที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของเราไม่ได้ได้มาฟรีๆแกขอยืมแล้วก็ต้องคืน แกไม่คืนแบบเนี้ยแกไม่อายบ้างเลยเหรอ ความเชื่อใจเนี่ย มันหมดไปแล้ว
พี่ฟู่ครับคือ ที่ผ่านมาเนี่ย ผมผิดไปแล้วครับ ว่าช่วงนี้ผมลำบากจริงๆนะพี่พี่ช่วยผมครั้งสุดท้ายได้ไหมครับพี่คงจะไม่ดูผมเนี่ย ตกระกำลำบากโดยที่ไม่ช่วยเหลือไม่ทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่ ช่วยผมหน่อยนะ
พี่จะช่วยแกอีกสักครั้งก็ได้ แต่พี่มีข้อแม้นะ
ได้ครับ พี่จะให้ผมทำอะไรเนี่ยพี่บอกผมได้เลย
อ่ะ เซ็นชื่อแล้ว
สัญญากู้ยืม นี่พี่ก็รู้นี่ว่าผมตกงานอยู่อะ แล้วพี่แบบ กำหนดระยะเวลาคืนสั้นแบบเนี้ย ผมจะหาที่ไหนมาคืนให้พี่ทันอะ พี่ทำแบบนี้เหมือนพี่กำลังบีบผมอยู่เลยรู้ไหม
พี่บีบแกยังไงว่ามาสิ แกก็แค่ไปหางานทำ และระยะเวลา2 เดือนเนี่ยมันก็มากพอที่แกจะหาเงินมาคืนให้พี่แล้ว
งั้นพี่ช่วยฝากงานที่บริษัทพี่ได้ไหมครับตำแหน่งผู้จัดการได้ไหมพี่
นี่แกคิดอะไรของแกอยู่ ประสบการณ์การทำงานของแกก็ไม่มีอะไรเลย ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยแกจะทำได้ยังไง แกฟังไว้เลยนะ ชีวิตคนเราเนี่ย ความเหนื่อยยากความลำบากเนี่ยมันต้องเลือกเอาสักอย่างไหม ตอนเรียนเนี่ยก็ไม่อยากจะตั้งใจเรียน พอโตมาทำงาน ก็กลัวความเหนื่อยยากกลัวความลำบาก แล้วแกกลัวไหม เวลาที่คนอื่นเขาดูถูกแกเนี่ย อดเปรี้ยวไว้กินหวานเนี่ยแกเข้าใจไหม แต่ถ้าแกจะรักในความสบายเนี่ย ชาตินี้ ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก นี่มันต้องใส่ในโฟลเดอร์นี้
พี่ฟูครับ
เชิญทางนี้แป๊บนึงครับ จะมีอะไรนัดรับล่อๆเนี่ยนะ
พี่ฟูครับพี่รู้ไหมว่าผมไปเจอใครที่ธนาคารมา
ธนาคารเหรอ พวกคนที่ไปฝากเงินนึกว่าก็ไปถอนเงินไง
พี่ไก่ไงครับ เออว่าแต่พี่ไก่เขาทำงานอะไรอยู่ครับตอนนี้
พี่ไก่มันทำงานอะไรพี่จะไปรู้ได้ไงล่ะแต่ถ้ามันไปธนาคาร มันก็ต้องไปฝากเงินไม่ก็ไปถอนเงิน
พี่ฟูไม่เข้าใจที่ผมถามเลย คือ วันนี้พี่ไก่เขาไปธนาคารเขาไปฝากเงินตั้ง500,000เลยนะครับ
500,000
แล้วเงินที่เขาติดพี่อะเขาคืนพี่ยังครับ
เออ ยังไม่คืนเลยอ่ะ
ที่สำคัญนะพี่ ฝากประจำ พี่ลองคิดดูนะว่าเขาอยากคืนเงินพี่ไหม
พี่ฟู พี่เรียกผมมาพี่มีธุระอะไร แล้วพี่มีธุระทำไมพี่ไม่ไปหาผมที่บ้าน
เรื่องบางเรื่องเนี่ย มันคุยที่บ้านไม่สะดวกอ่ะ ก็เลยต้องมาคุยข้างนอก พี่ถามอะไรแกหน่อยสิ วันนี้แกไปธนาคารมาใช่ไหม
ใช่ครับ คือผมมีธุระนิดหน่อย
แกไปฝากเงินมาละสิ
เออ แล้วพี่รู้ได้ยังไงครับ คือ ผมได้เงินมาก้อนหนึ่งผมก็เลยรีบไปฝากธนาคารอ่ะ
ก็ดีละสิ ตอนนี้แกมีเงินแล้ว เมื่อ4 ปีก่อนเนี่ย แกยืมเงินพี่ไป ตอนนี้ แกก็คืนพี่ได้แล้วสิ พอดีบริษัทพี่ต้องการใช้เงินอ่ะ
พี่ทำไมเพิ่งมาบอกผมวันนี้ ผมอ่ะเอาเงินไปฝากประจำแล้ว เอาอย่างนี้ไหมพี่ ถ้าผมได้เงินมารอบหน้า ผมคืนให้พี่นะ
ฝากประจำก็ถอนได้นี่ ตอนนี้บริษัทพี่ต้องการใช้เงินด่วนมาก ตอนที่แกไม่มีเงินเนี่ย พี่ก็ไม่ได้ทวงแก แต่ตอนนี้แกมีเงินแล้วเนี่ย แกก็ต้องคืนเงินให้พี่สิ
ก็ผมฝากประจำแล้ว แล้วมันจะถอนได้ยังไง
แกอย่าเอาคำว่าฝากประจำมาเป็นข้ออ้าง มันไม่ใช่เหตุผลที่แกไม่ต้องคืนเงินพี่ เงิน 250,000ที่พี่ยืมให้แก พี่ให้แกทันที แกยังจำได้ไหม ก่อนวันปีใหม่ของปี 2020 ตรงศาลากลางน้ำตรงนั้น แกมาอ้อนวอนขอให้พี่ช่วย บอกว่ามีเด็กคนมาทวงหนี้ ตอนนั้นเงินพี่ก็ฝากประจำอยู่ พี่พูดอะไรสักคำไหม พี่ก็ไปถอนเงินมาให้แก แล้วตอนนี้เนี่ย แกจะเอาคำว่าฝากประจำเนี่ย มาเป็นข้ออ้างไม่คืนเงินพี่ มันถูกต้องแล้วเหรอ แกรีบไปถอนเงินมาคืนให้พี่เดี๋ยวนี้นะ
พี่พูดแบบเนี้ยไม่น่าฟังเลยนะ พี่บีบบังคับผมอะ ตอนที่ผมมายืมเงินพี่อะ ผมไม่ได้บังคับพี่สักหน่อย
พอได้ละ คำพูดหน้าด้านๆแบบนี้แกพูดออกมาได้ยังไง ตอนที่พี่ช่วยแกเนี่ย เห็นว่าแกเป็นเพื่อนเป็นน้อง ช่วยแกด้วยความจริงใจ การช่วยเหลือเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ แต่ช่วยเหลือเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อน ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาทะเลาะกับแกเรื่องเงินวันนี้ แกมันเห็นแก่ตัวจนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี พี่ขอบอกแกไว้อย่างหนึ่งนะ สิ่งที่ล้ำค่าในชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือน้ำใจ มันคือมิตรภาพ แล้วพี่ก็ขอเตือนแกไว้อย่างหนึ่งนะว่าชีวิตแกเนี่ย มันกำลังจะถึงทางตันเพราะมันมีค่าแค่นี้แหละ แกรีบไปถอนเงินมาคืนให้พี่เลยนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ เราเจอกันที่ศาล
เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวชามนี้เป็นของคนอื่น จะกินทำไม ไปมายืนบังในร้านไปยืนที่อื่นโน่น ไป
เนี่ย ใครให้แกเข้ามาในร้านเนี่ยฮะรีบไปให้พ้นเลยนะ ไม่ยืนเกะกะวันนี้ไป
คุณ เขาก็ไม่ได้เกะกะอะไรนี่
เนี่ยไม่เกะกะคุณดูสภาพมันสิ เงินก็ไม่มีเหม็นก็เหม็นสกปรกก็สกปรก ขอทานพวกเนี้ยนะแค่ผมเห็นมันอะหงุดหงิดแล้ว
คุณกลัวเขาไม่มีเงินจ่ายใช่ไหม เฮีย เย็นตาโฟชามครับ เดี๋ยวผมจ่ายเงินให้เขาเอง
ให้เขาเนี่ยนะ
ทำไม ไม่อยากขายเหรอ
นั่นน่ะสิใช่ว่าเขาจะไม่จ่ายเงินซะหน่อย
อืม นี่ นายเป็นแค่เด็กเสิร์ฟทำตามคำสั่ง ลูกค้าสั่งนายก็เสิร์ฟ
เจ้านายครับขอทานคนนี้ไล่ยังไงก็ไม่ยอมไปครับ
เย็นตาโฟถุงนี้ ฉันขายให้นาย1 บาท
ขอบคุณครับ
อ้าว พรุ่งนี้ ถ้านายหิว มาเวลานี้ก็ได้นะ
ครับ เจ้านายครับ
นายออกไปได้แล้ว นายไม่เหมาะกับร้านนี้
เจ้านายไล่ผมออกไม่ได้นะครับ ผมก็ทำเพื่อร้านอ่ะ
นายชอบดูถูกคนอื่น เป็นคนไม่มีน้ำจิตน้ำใจ ฉันไม่ต้องการให้ร้านฉันนี้มีคนแบบนาย ไปได้ละ
เฮียคะ เย็นตาโฟ1 บาท พวกเราก็อยากได้เหมือนกันค่ะ
ไม่มีครับ
อ้าวเฮีย เมื่อกี้หนูยังเห็นเฮียขายให้ลุงคนนั้นเนี่ย1 บาทอยู่เลยนะคะ ทำไมถึงขายพวกเรา50 บาทอ่ะ
ไม่มีจริงๆครับ
ไปกันเถอะ เฮียคะ ตังวางไว้บนโต๊ะนะคะ
คุณลูกค้าครับ ยังไม่ได้ทอนเงินเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เงินที่เหลืออะเฮียเก็บไว้ซื้อของทำเย็นตาโฟถ้วยละ1 บาทเถอะนะคะ
เก็บเงินด้วยครับ
ของคุณลูกค้า50 บาทครับ ทอนให้ครับ
ไม่ต้องทอนนะครับ
แต่มันเยอะมากเลยนะครับ
ไม่เยอะหรอกครับ เย็นตาโฟร้านคุณเนี่ย เป็นเย็นตาโฟที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาเลย เพราะมันมีรสชาติของความมีน้ำใจ